สวัสดีครับ ผมกล้วยเบสคาร์ออโต้นะฮะ วันนี้ฮะน้องกล้วยจะพามาดู New Fortuner ฮะ สภาพน้องๆป้ายแดงเลย น้องก็พูดตรงนะ สภาพน้องๆป้ายแดงเลย ป้ายแดงเนี่ย ถ้าเป็นหลังคา two-tone สองจุดแปด ที อาร์ ดี นะฮะ two-tone จะล้านเก้านิดๆ เดี๋ยวเรามาดูเบสคาร์ออโต้ครับ วันนี้เอารถ Fortuner สวยๆมาดู ไปพร้อมกันครับ ครับผมมาเริ่มต้นจากคันนี้เลยฮะ คันนี้สวยมากเลยดูทะเบียนคันนี้สวยจริงฮะแปดเก้าแปดด้วย คันนี้ปี สิบแปด นะครับผม ปี สิบแปด Fortuner คันนี้เป็น สองจุดสี่ ปี สิบแปด พี่ดูสภาพเลยฮะ สภาพน้องๆ ป้ายแดงเลย เลขไมล์แค่แสนโล เบสคาร์ออโต้เปิดตัวแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับพี่ พี่ดูเลยฮะ ดูสภาพครับ สวยๆ แบบนี้นะฮะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน พี่ดูสภาพไม่ได้แพ้ป้ายแดงเลย เป็นไงฮะ ดูเลย ครับผมมาดูพร้อมกันเลยฮะ คันนี้เป็น Toyota Fortuner สองจุดแปด โฟร์ wheel drive ที อาร์ ดี นะฮะ ปี สิบแปดจุดสิบเก้า ครับพี่ เลขไมล์แค่ หกหมื่น โลพี่ดู น้องๆ ป้ายแดงเลย เอาง่ายๆดีกว่า พูดตรงๆเลย น้องๆ ป้ายแดงเลย เบสคาร์ออโต้เปิดตัวแค่ล้านสามพี่หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นบาทครับ คันนี้ป้ายแดงล้านเก้านิดๆนะ ไม่ไม่ถึงเก้าห้าแต่ล้านเก้านิดๆเพราะเป็น two-tone พี่ดูหลังคา two-tone ฮะ เบสคาร์ออโต้เปิดตัวแค่ล้านสามพี่ ถูกกว่าป้ายแดงครึ่งล้าน เลขไมล์แค่หลักหมื่นโลฮะ พูดจริงเลย ถูกกว่าครึ่งล้านฮะ ครับผมมาดูคันนี้เลย คันนี้สวยมากใหม่มาก คันนี้ปี สิบเก้าฮะ เลขทะเบียนก็สวย เจ็ดเจ็ดสี่ห้า ดูเลย คันนี้ สองจุดแปด นะพี่ สองจุดแปด โฟร์ wheel drive ที อาร์ ดี ฮะ ปี สิบเก้า เลขไมล์แค่แสนโลฮะ ถูกกว่าป้ายแดงครึ่งล้าน เปิดตัวแค่หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นเองพี่ ดูเลยฮะ สภาพป้ายแดงเลย น้องๆ ป้ายแดงเลยดูเลยฮะ เป็นไงฮะ สวยๆเลย ปี สิบเก้า ด้วยคันนี้ปี สิบเก้า เลขไมล์แสนโลพี่ดู สวยมากๆเลยฮะ สนใจทักมาได้เลยนะครับ มาดูคันต่อไปเลยครับ คันนี้ปี สิบแปด ครับ สภาพป้ายแดงเลยแต่เป็นตัว สองจุดสี่ ขับ สอง นะพี่ สภาพป้ายแดงเลยเลขไมล์แค่แสนโลพี่ดู เปิดตัวแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับคุณพี่ดู สภาพป้ายแดงเลย สภาพน้องๆป้ายแดงเลย อันนี้พูดจริงนะ สภาพน้องป้ายแดงเลย ถูกกว่าป้ายแดงเกือบครึ่งล้านฮะ ดูเลยฮะ พูดจริงเลย สวยๆไป เป็นไงฮะ มาดูคันนี้อีกคันครับ คันนี้เป็น Fortuner สองจุดสี่ ปี สิบแปด พี่ สภาพน้องๆป้ายแดงเลย คันนี้ใช้งานไม่ถึงแสนโลนะ น่าจะไม่ถึงแสนโล พี่ดูป้ายทะเบียนไว้เลยดูฮะ เป็นไงฮะ เบสคาร์ออโต้เปิดตัวแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน พี่ ถูกกว่าป้ายแดงเกือบครึ่งล้านนะพี่ แล้วดูสภาพเป็นไง รถใหม่ๆเลย รถดีๆเลย เป็นไงฮะ รถใหม่ๆ รถดีๆเลยบอกตรงๆเลย สวยมากๆเลยฮะ โอ้โห คันนี้ผมภูมิใจนำเสนอมากเลยนะฮะ คันนี้เป็น Fortuner ฮะ Fortuner ที อาร์ ดี เครื่องยนต์ สามพัน ขับ สี่ ฮะ เอ้ย ไม่ใช่ ที อาร์ ดี ขอโทษ Fortuner สามพัน โฟร์ wheel drive ปี สิบเอ็ด ครับ ดูของแต่งครบๆเลยคันนี้ฮะ ปี สิบเอ็ด ฮะ ของแต่งครบๆเลย เลขไมล์แค่ สองแสน โลฮะ ดูเลย ของแต่งครบๆ เบสคาร์โต้เปิดตัวแค่ ห้าแสน กว่าพี่ คันนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน พี่ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ สภาพสวยๆ ของแต่งครบๆแบบนี้พี่ดูดิ ห้าแสน กว่าพี่ คันนี้นี่ของแท้เลยฮะนี่ Fortuner สามพัน ที อาร์ ดี โฟร์ wheel drive ฮะ ปี สองพันเก้า พี่ สภาพสวยๆเลย เป็นไงฮะ สภาพสวยๆ เลขไมล์สองแสนพี่ ผมบอกเลยเลขไมล์สองแสนพี่ดูเลขทะเบียนไว้เลย เป็นไงฮะ ดูไว้เลย เป็นไง ห้าแสนกว่าครับ เบสคาร์โต้เปิดตัวแค่ ห้าแสน กว่านั่นเองพี่ ผมบอกเลยฮะ สวยๆไป ครับ เหมือนที่กล้วยบอกไปเบื้องต้นเลยฮะ Fortuner New Fortuner ฮะ สภาพน้องๆป้ายแดงทุกคันเลย ถูกกว่าป้ายแดงครึ่งล้าน บางคันถูกเกินครึ่งล้านฮะ บอกให้ฮะ ออกรถกับเรานะฮะ ชั่วโมงนี้โปรโมชั่นแรงๆนะฮะ เครดิตดี ฟรีดาวน์ทุกคันฮะ Fortuner อันนี้แค่น้ำจิ้มนะ กล้วยบอกให้เลย ที่บริษัทนะฮะ มี Fortuner ห้าสิบ คัน อันนี้กล้วยแค่มาดูแบบว่าน้ำจิ้ม